สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำงานซ่อมบำรุง แอร์ Daikin ประเภท duct type นะครับ ซึ่งแต่ละขนาด บี ที ยู จะมีขนาดของตัวเครื่องที่ไม่เท่ากัน รุ่นที่เราจะสาธิตก็คือ FXSQ หนึ่งร้อยสี่สิบ PAVS จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร โดยมาตรฐานช่อง service นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร คูณ หกสิบ เซนติเมตร และจะมีระยะห่างจากใต้เครื่องถึงฝ้าอยู่ สาม แบบ แต่ระยะที่เราจะมาทำการสาธิตนั้นจะเป็นระยะใต้เครื่องถึงฝ้ามากกว่า สามสิบ เซนติเมตร โดยระยะใต้เครื่องถึงฝ้าจะมีระยะอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตร และเยื้องไปทางด้านขวา ยี่สิบ เซนติเมตร ทางด้านหลัง สิบ เซนติเมตร หลังจากนั้นเรามาเริ่มการถอดชิ้นส่วนดูว่าสามารถถอดชิ้นส่วนใดได้บ้าง โดยเริ่มจากการถอดสกรูที่ยึดแผ่นเหล็กไว้กับตัวเครื่องก่อน จะเห็นว่ายิ่งตัวสกรูที่ยึดน็อตอยู่ไกลเท่าไหร่ยิ่งทำการ service หรือถอดชิ้นส่วนได้ยากมากเท่านั้น หลังจากนั้นทำการถอดฝาครอบถาดน้ำทิ้งของตัวเครื่องปรับอากาศ พอเราถอดฝาครอบถาดน้ำทิ้งได้ ให้ทำการดึงตัวถาดน้ำทิ้งออกมาได้เลย จะเห็นว่าระยะใต้เครื่องถึงฝ้าที่มีระยะ สี่สิบห้า เซนติเมตร สามารถถอดฝาครอบและตัวถาดน้ำทิ้งลงมาจากช่อง service และนำมาทำความสะอาดได้ ต่อมาเราจะมาทำการถอดฝาครอบใบพัดลมนะครับ พอเราถอดฝาครอบพัดลมเสร็จ เราก็มาทำการถอดซ็อกเก็ตของตัวพัดลมต่อ หลังจากที่เราถอดซ็อกเก็ตเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการถอดมอเตอร์พัดลมลงจากช่อง service ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการถอดปั๊มเดรน สรุปแล้วระยะใต้เครื่องถึงฝ้า สี่สิบห้า เซน เยื้องไปทางด้านขวา ยี่สิบ เซน และทางด้านหลัง สิบ เซน สามารถถอดชิ้นส่วนได้ดังนี้ จะเห็นว่าเมื่อมีพื้นที่ใต้ฝ้าจำกัด จะทำการรื้อหรือถอดอุปกรณ์แต่ละชิ้นส่วนนั้นได้ยากมากขึ้น แต่ก็ยังสามารถถอดอุปกรณ์ออกมาทำการ maintenance หรือซ่อมบำรุงต่อไปได้